เรื่องวิวัฒนาการของมนุษย์ สวัสดีครับน้องๆทุกคน พี่นักวิทย์สุดหล่อมาแล้วครับ น้องๆรู้ไหมครับว่า มนุษย์เรานั้นมีการสืบสายวิวัฒนาการแยกกันหลายทาง และเกิดขึ้นในระยะเวลาที่คาบเกี่ยวกัน และจากการศึกษาหลักฐานซากดึกดำบรรพ์ของกะโหลกศีรษะและโครงกระดูกนั้น สามารถแสดงลำดับวิวัฒนาการของมนุษย์ได้ น่าสนใจใช่ไหมล่ะครับ เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลย ในการศึกษาวิวัฒนาการของมนุษย์จากหลักฐานซากดึกดำบรรพ์และจากการเปรียบเทียบลำดับเบสบน ดี เอ็น เอ ระหว่างมนุษย์และชิมแปนซี พบว่ามนุษย์แยกสายวิวัฒนาการจากลิงไม่มีหางเมื่อประมาณ ห้าถึงเจ็ด ล้านปีที่ผ่านมา จากหลักฐานซากดึกดำบรรพ์นักบรรพชีวินได้คาดคะเนลำดับขั้นตอนการสืบสายวิวัฒนาการของมนุษย์ พบว่ามนุษย์มีการสืบสายวิวัฒนาการแยกกันหลายทางและเกิดขึ้นระยะเวลาที่คาบเกี่ยวกัน ลำดับวิวัฒนาการของมนุษย์จากหลักฐานซากดึกดำบรรพ์ของกะโหลกศีรษะและโครงกระดูกนั้น สนับสนุนว่ามนุษย์มีวิวัฒนาการมาอย่างต่อเนื่อง นักบรรพชีวินได้จัดลำดับสายวิวัฒนาการของมนุษย์จากซากดึกดำบรรพ์รวมทั้งข้อมูลจากการเปรียบเทียบสารชีวโมเลกุล พบว่าบรรพบุรุษที่มีความคล้ายคลึงกันกับมนุษย์มากที่สุด คือออสตราโลพิเทคัสกำเนิดขึ้นเมื่อประมาณ สี่จุดสาม ล้านปีที่ผ่านมา และสูญพันธุ์ไปกว่า สอง ล้านปีมาแล้ว ต่อมานักบรรพชีวินได้ค้นพบซากดึกดำบรรพ์ที่มีความสมบูรณ์ บริเวณตอนเหนือของประเทศเอธิโอเปีย ในทวีปแอฟริกา เรียกซากดึกดำบรรพ์ที่ค้นพบว่าลูซี่ หรือออสตราโลพิเทคัสอาฟาเรนซิส มีลักษณะผสมผสานระหว่างลักษณะของมนุษย์และลิงไม่มีหาง หลักฐานกระดูกเชิงกราน กระดูกกะโหลกศีรษะ และรอยเท้าบนหิน บ่งชี้ว่าออสตราโลพิเทคัสอาฟาเรนซิสมีการเดินสองขา มีแขนยาวกว่ามนุษย์ในปัจจุบัน ซึ่งเหมาะสมในการเคลื่อนที่บนต้นไม้ เริ่มรู้จักใช้เครื่องมือ แต่อาจสร้างเครื่องมือไม่ได้ หรือสร้างได้แบบง่ายๆ เชื่อกันว่าออสตราโลพิเทคัส อฟาเรนซิส เป็นบรรพบุรุษของออสตราโลพิเทคัสสปีชีส์อื่นๆ และเป็นบรรพบุรุษของมนุษย์ในจีนัสโฮโมด้วย มีหลักฐานสนับสนุนว่ามนุษย์ในจีนัสโฮโมได้มีวิวัฒนาการเกิดขึ้นเมื่อประมาณ สองล้านปีที่ผ่านมา โดยอาศัยอยู่ในทวีปแอฟริกา ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ออสตราโลพิเทคัสยังไม่สูญพันธุ์ และมีหลักฐานที่พบอยู่หลายสปีชีส์ดังนี้ จากการศึกษาซากดึกดำบรรพ์ของโฮโมแฮบิลิส ทำให้พบว่าเป็นสปีชีส์ในจีนัสโฮโมที่มีอายุมากที่สุดในจีนัสเดียวกัน เนื่องจากมีสมองขนาดใหญ่ ลำตัวตั้งตรงและเดินสองขา มีกระดูกปลายนิ้วมือที่คล้ายมนุษย์ในปัจจุบันมาก แต่มีขนาดใหญ่กว่า แสดงว่ามีทักษะการใช้มือและหยิบจับสิ่งของได้ดี นอกจากนี้ยังพบหินที่นำมาประดิษฐ์เครื่องมือเครื่องใช้อยู่ในบริเวณเดียวกับที่พบซากดึกดำบรรพ์ โฮโมแฮบิลิสเป็นกลุ่มแรกที่จัดอยู่ในจีนัสเดียวกับมนุษย์ แม้ว่าจะต่างสปีชีส์กับมนุษย์ในปัจจุบันก็ตาม โฮโมอิเร็กตัส จัดเป็นมนุษย์สปีชีส์แรกที่เริ่มมีการอพยพออกจากแอฟริกาไปยังที่ต่างๆ โดยพบทั่วไปในแถบเอเชีย รวมทั้งหมู่เกาะอินโดนีเซีย ซากดึกดำบรรพ์ของโฮโมอิเร็กตัสที่รู้จักกันดี คือมนุษย์ชวา พบที่เกาะชวา ประเทศอินโดนีเซีย และมนุษย์ปักกิ่ง พบในประเทศจีน โดยมีรูปร่างสูง และมีสมองขนาดใหญ่ มีขนาดลำตัวแตกต่างกันชัดเจนในเพศหญิงและชาย เริ่มรู้จักการใช้ไฟและประดิษฐ์เครื่องมือจากหินได้ดี มีความประณีตมากขึ้น โฮโมเซเปียน จัดเป็นมนุษย์ปัจจุบัน มีวิวัฒนาการมาจากโฮโมอิเร็กตัสในทวีปแอฟริกา โดยซับสปีชีส์แรกของโฮโมเซเปียนที่พบคือ นีแอนเดอร์ทัล มนุษย์นีแอนเดอร์ทัล จากหลักฐานซากดึกดำบรรพ์พบว่ามีชีวิตอยู่เมื่อประมาณ สองแสน ถึง สามหมื่น ปีที่ผ่านมา มีขนาดสมองใกล้เคียงกับมนุษย์ในปัจจุบัน แต่มีกะโหลกศีรษะที่แตกต่างจากมนุษย์ในปัจจุบัน คือ มีกระดูกคิ้วยื่นออกมา จมูกกว้าง คางสั้น นักมนุษยวิทยาได้จัดให้มนุษย์นีโอแอนเดอร์ทัลอยู่ในสปีชีส์เดียวกับมนุษย์ปัจจุบัน แต่แยกเป็นซับสปีชีส์ คือโฮโมเซเปียนนีแอนเดอร์ทัลเลนซิส โดยมนุษย์พวกนี้มีการอยู่รวมกันเป็นหมู่ มีการล่าสัตว์ร่วมกัน รู้จักใช้ไฟ และใช้หนังสัตว์นุ่งห่ม เริ่มมีวิวัฒนาการฝังศพ มนุษย์กลุ่มนี้อาศัยอยู่ร่วมกันเป็นชุมชนทั้งในถ้ำ ในที่ราบและหุบเขา พบกระจายในบริเวณต่างๆ กว้างขวางมาก ตั้งแต่ยุโรป ตะวันออกกลาง แอฟริกา ไปจนถึงประเทศจีน นักบรรพชีวินและนักมนุษยวิทยาได้ตั้งสมมติฐานของกำเนิดมนุษย์ในยุคปัจจุบันออกเป็นสองแนวทางคือ สมมติฐานที่หนึ่งกล่าวว่ามนุษย์ในปัจจุบันที่อาศัยอยู่ตามบริเวณต่างๆของโลกมีวิวัฒนาการมาจากโฮโมอิเร็กตัสโดยมีวิวัฒนาการแบบขนานมาเป็นมนุษย์ในปัจจุบัน แนวสมมติฐานนี้ได้อ้างถึงมนุษย์โบราณเช่นโฮโมเซเปียนนีแอนเดอร์ทัลเลนซิสที่ตั้งชื่อซับสปีชีส์ตามบริเวณที่ดำรงชีวิตอยู่ นอกจากมนุษย์ในปัจจุบันที่อาศัยอยู่ในบริเวณต่างๆทั่วโลกยังมีลักษณะทางพันธุกรรมที่เหมือนกันเนื่องจากสามารถแลกเปลี่ยนยีนระหว่างกันได้ทำให้ไม่มีความแตกต่างกันจนเกิดเป็นสปีชีส์ใหม่ สมมติฐานที่สองกล่าวว่ามนุษย์ในปัจจุบันมีวิวัฒนาการครั้งที่สองโดยโฮโมอิเร็กตัสที่แพร่กระจายไปอาศัยตามบริเวณต่างๆได้สูญพันธุ์ไปหมดเหลือเพียงโฮโมอิเร็กตัสในแอฟริกาเท่านั้นที่มีวิวัฒนาการเป็นโฮโมเซเปียน จากสมมติฐานนี้แสดงว่ามนุษย์ในยุคปัจจุบันมีกำเนิดมาจากบรรพบุรุษเดียวกันคือโฮโมเซเปียนที่ได้อพยพออกจากแอฟริกาเมื่อประมาณ หนึ่งแสน ปีที่ผ่านมานั่นเอง มนุษย์โครแมนยังจัดอยู่ในซับสปีชีส์เดียวกับมนุษย์ยุคปัจจุบันคือโฮโมเซเปียนเซเปียน มนุษย์โครแมนยังมีขนาดสมองใกล้เคียงกับมนุษย์ปัจจุบันมีความสามารถในการล่าสัตว์สูงสามารถประดิษฐ์เครื่องมือจากหินที่ซับซ้อนเหมาะสมกับการใช้งาน มีการใช้หอกในการล่าสัตว์ระยะไกลสามารถวาดภาพสัตว์โดยใช้สีและมีการอยู่ร่วมกันเป็นชุมชนที่มีกฎเกณฑ์ร่วมกัน น้องๆครับนับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตเกิดจากกระบวนการวิวัฒนาการที่ค่อยๆสะสมองค์ประกอบทางพันธุกรรมทีละน้อยเป็นเวลาหลายชั่วรุ่นผ่านกระบวนการคัดเลือกโดยธรรมชาติในการคัดเลือกลักษณะของสิ่งมีชีวิตที่เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมและเกิดเป็นสิ่งมีชีวิตสปีชีส์ใหม่ขึ้นดังนั้นการศึกษาวิวัฒนาการจึงเป็นการศึกษาเพื่อให้เข้าใจถึงความหลากหลายทางชีวภาพบนโลกนั่นเอง ขอให้น้องๆนำความรู้ที่ได้ไปต่อยอดในการเรียนรู้เรื่องวิวัฒนาการต่อไปนะครับพี่นักวิทย์ลาไปก่อนสวัสดีครับ